เห็นหน้าจอยัง
เห็นครับอาจารย์
ครับ วันนี้จะเป็นในบทที่สิบเอ็ด กรุณาช่วยฉันด้วย ภาษาภาษาพม่าจะพูดว่าอย่างไงกรุณาช่วยฉันด้วย A บอกว่าเจซูบา B บอกว่าเจซูปิวบี กูนีบา เจซูปิวบีกูนีบา C บอกว่ากูนีบายาเซ
กูยีบายาเซ
กูนีบายาเซเนี่ยเราอาสาช่วยนะอันนี้เราให้เขาช่วยเราอ่ะกรุกรุณาช่วยฉันด้วย
อะ โอ้เดี๋ยวนะ เจซูเจซู เจซูเอ่อไปอยู่เอ่อ
เจซูปิวปี
กุย เจซูผู้ปีกุยบา
อ่าคือเจซูปิวปีแปลว่า please นั่นน่ะนะกรุณาเนี่ยกรุณาในภาษาพม่าจะพูดยากนิดคำว่ากรุณาแปลว่าเจซูปิวปี
เจซูไปอยู่ปี
อ่ากูยีปานี่คือช่วย ช่วยด้วยช่วยช่วยช่วยแปลว่ากูเนียเจซูปิวปีแปลว่า please นั่นแหละแปลว่ากรุณาเนี่ยเจซูปิวปีกูยีปาก็กรุณาช่วยด้วยแต่กรุณาช่วยฉันด้วยทีนี้ก็คำตอบก็คือเจซูปิวปีกูยีปา อ่าพูดยากนิดนึงเจซูปิวปีแปลว่ากรุณากรุณา ผมหลงทางครับอ่าผมหลงทางครับตัวเราไปต่างประเทศแล้วหลงทางไม่รู้จะไปทางไหน A บอกว่าจนอลานเปี้ยวโลบา จนอลานเปี้ยวโลบา B บอกว่า กูยีปายาเส C บอกว่าแบกะลาแล อ่าข้อไหนก็ว่าหลงทางอ่ะ
น่าจะเป็นเจนอลานไปเย่าโลบา
อ่าจนอลานเปี้ยวโลบานี่แปลลานเปี้ยวเนี่ยถ้าแปลตรงๆแปลว่าถนนหาย
ลานไปเย่าโลบาถนนหาย
ผม อ่าลานคือถนนไง เปี้ยวแปลว่าหายถนนหายอ่ะ
ครับ ครับ
ผมถนนหายก็เป็นสำนวนนะแปลว่าผมหลงทางที่นี่คำตอบก็คือจนอลานเปี้ยวโลบาอ่าจนอลานเปี้ยวโลบาเนี่ยเพราะว่าผมผมหลงทางก็เลยช่วยฉันด้วยช่วยผมด้วยอะไรแบบเนี้ย ถ้าแปลก้าลาอะไรแปลว่าอะไรแปลก้าลาอะไร
ครับ แบกะลาแล เอ่อ
มาจากที่ไหนมาจาก
มาจากที่ไหนแบกะลาแลแบกะลาแล
แปลก้าลาเดี๋ยวมาจากไหน กุญีปยาเสก็แล้วขออาสาช่วยเขา ข้อสองบอกตอนนี้คุณอยู่ที่นี่แล้วก็ไปดูที่แผนที่แล้วก็ชี้ให้เขาดูว่าตอนนี้คุณอยู่ที่นี่อ่า ไปชี้ให้ดูในแผนที่นะ ภาษาพม่าจะพูดยังไงตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ A บอกว่าบาลาโลตะแล บาลาโลตะแล B บอกว่าแบมาแล C บอกว่าอคุขมยาตีมาบาอคุขมยาตีมาบาข้อไหนว่าตอนนี้คุณอยู่ที่นี่
อาคุคมิยะอาคุคมิยา ดีบาบา
ตีมาบา อ่าอคุก็คืออคุคือตอนนี้
ดีมาบา ครับ
ขมยาก็คือคุณตีมาก็ตีมาบาก็อยู่ที่นี่อคุขมยาตีมาบาตอนนี้คุณอยู่ที่นี่แล้วก็ไปชี้ดูในแผนที่ บาลาโลแลแปลว่าอะไรอ่ะบาลาโลแล
บาลาโลแล อ่า
ลาโล
ลาโลทำเอ๊ะ
ลาคืออะไร
ลาคือมา
โล
โลทำ
มาทำมาทำอะไร
มาทำอะไรมาทำอะไร
อ่าบาลาโลมาทำอะไรถ้าแปลมาแล้วก็ ที่ไหนอยู่ที่ไหนแปลมาแล้ว
อยู่ที่ไหน
ทีนี้คำตอบก็คืออคุขมยาตีมาบาตอนนี้คุณอยู่ที่นี่
ใช้ใช้ถามคนได้ไหมยกตัวอย่างเช่นผมนั่งนั่งคุยอีกคนนี้อยู่แล้วอีกคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยผมถามเลยนะบาลาโลตะแล
อ่าใช่
เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย
มาทำ
อะไรเงี้ยคล้ายๆจะไล่มันออกไปอะได้ไหมอาจารย์นะ
<laughs>
มันเข้าใจไหมอาจารย์อย่างเงี้ยบาลาโลตะแลอย่างเงี้ย
แล้วแต่ก็แล้วแต่ไงเราจะใช้เป็นใช้เป็นสั่งหน่อยๆก็ได้แต่ว่าคือถ้าพูดแบบแนวไม่ค่อยสุภาพก็ก็ได้อะปาราโลตะแหละนะเราคุยกับลูกน้องอะไรแบบเนี้ยปาราโลตะแหละแต่ถ้าเราบอกว่าจะให้สุภาพก็อาต้องว่าอาคุอาคุคำยาปาราโลตะแหละอะไรแบบนี้เราใส่คำยาด้วยก็มันจะสุภาพขึ้นไง
อ่า
แต่ถ้าลูกน้องก็เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย <laughs> ปาราโลตะแหละ
บาลาโลตะแล
ตาตาตาก็ไปไปไปแบบนี้ก็ได้
บาลาโลตะแล
นะปาราโลตะแหละมาทำอะไร แต่ที่เนี่ยส่วนมากก็จะว่าสมมติเราไปลงทางต่างประเทศเขาจะถามว่าถามเราว่าคุณมาทำอะไรเราจะเราต้องบอกว่ามาค้าขายมาเที่ยวอะไรแบบนี้ไง
อ๋อครับผม
ตรงไปเราบอกตรงไปแล้วเราเราแนะนำทางเขาว่าคุณตรงไปเนี่ยตรงไปเนี่ยพูดไงภาษาพม่า A บอกว่าอเลลาดาบา B บอกว่าเตะเตะตัวบา
แลลาดา
เตะเตะตัวบา C บอกว่าย่าบาแดอ่าข้อไหนคือตรงไป ตรงไป
แต่แต่ตัวป่า
อ่าเตะเตะตัวเนี่ยเตะเตะแบบตรงๆอ่ะเตะเตะตัวป่าคือตรงไปไม่ต้องเลี้ยวซ้ายไม่ต้องเลี้ยวขวา อ่าอะไรลาดาป่าคือมาเที่ยวย่าบาแดคือไม่เป็นไรอันนี้ก็คำตอบก็คือเตะเตะตัวป่า
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยอาจารย์นะ
มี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 จะมีอยู่ข้างใน
อ๋อครับผม
ข้อสี่เนี่ยเดินไปตามถนน เดินไปตามถนน อันนี้ไงแบกล้วยป่า A บอกว่าแบกล้วยป่า
แบกล้วยบ่า
อ่าแบกล้วยป่า B บอกว่าญากล้วยป่า
ยากล้วยบ่า
อ่า C บอกว่าลานตะเช่าลานตะเช่าเช่าป่า
ลันตะเช่าช่วยบ่า
เช่าเช่าทั้งคู่อ่ะลานตะเช่าเช่าป่า
ลันตะเช่าเช่าบ่า
อ่า ข้อไหนคือเดินเดินไปเดินไปตามถนนอ่ะ
ข้อสามครับลันตะเช่าเช่าบ่า
อ่าลานตะเช่าลานตะเช่าแปลว่าตามถนนเช่าก็คือเดินไงลานตะเช่าแปลว่าตามถนน ลานคือถนนอ่ะเช่าป่าก็คือเดิน
ครับ
เดินตามถนนก็ลานตะเช่าเช่าป่า อันนี้ข้อ A เนี่ยคือเลี้ยวซ้าย
ลันตะเช่าเช่าบ่า
แบกล้วย
แบกล้วย
แบแปลว่าซ้ายแบกล้วยป่าก็เลี้ยวซ้ายหญ้ากล้วยคือเลี้ยวขวาที่คุณใหม่ต้องจำเข้ามาแบกับหญ้าเนี่ยนะแบคือซ้ายหญ้าคือขวากล้วยคือเลี้ยว
ยากล้วย
แบกล้วยป่าก็เลี้ยวซ้ายหญ้ากล้วยป่าก็เลี้ยวขวา ถ้าแต้แต้ตัวป่าก็ตรงไป
แต่แต่ตัวบ่า
อ่า อันนี้ก็นี่ร้านตะเช่าเช่าป่าคำตอบก็คือร้านตะเช่าก็คือไปตามถนน เลี้ยวซ้ายอันนี้ตอนนี้ตอนนี้เราสั่งให้เขาเลี้ยวซ้ายแล้วนะ A บอกว่าหญ้ากล้วยป่า B บอกว่าแบกล้วยป่า C บอกว่าตีมายาป่าเอาข้อไหนคือเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ยาเกวยบ่า
หญ้าคือขวา
เฮ้ย <laughs> แบกเกวยบ่า
เออถ้าเป็นแปลกล้วยป่าหญ้าคือขวาตีมายาป่าแปลว่าอะไร
จอดที่นี่หยุดที่นี่
ตีมา อ่าอยู่ที่นี่จอดที่นี่อ่าต้องบอกบอกบอกคนจอดคนขับรถว่าจอดที่นี่อ่ะตีมาญาป่าเพราะว่าญาติเนี่ยจอดก็ได้หยุดก็ได้ไงตีมาญาป่าก็จอดที่นี่ตีมาญาป่า
ดีมาญาติบ่า
อ่าตีมาญาป่าก็จอดที่นี่ เลี้ยวขวาที่ไฟที่ไฟจราจรหรือว่าเลี้ยวขวาที่ไฟแดง อ่าเราสั่งกันว่าถ้าถึงไฟแดงเนี่ยให้เลี้ยวขวา A บอกว่ามีป้วยมาหญ้ากล้วยป่ามีป้วยมาหญ้ากล้วยป่า B บอกว่าแบกล้วยป่า C บอกว่าเซตตัวป่าอ่าข้อไหนเลี้ยวขวาที่ไฟที่ไฟจราจร
มีป้อยมาอย่าเกวยบ่า
อ่ามีป้วยนั่นแหละคือมีป้วยมีป้วยไฟจราจรมีแปลว่าไฟ คำว่าป้วยเนี่ยเขาภาษาอังกฤษมาใช้ ป้วยคือ point น่ะ point point หมายถึงว่าจุดที่ไฟไฟมันไฟนั่นแหละจุดจุดที่มีไฟแดงนะครับเนี่ยมีป้วยมาหยากล้วยบ่าก็เลี้ยวขวาที่ไฟไฟแดงหรือไฟจราจรแต่แบกล้วยบ่าคือเลี้ยวซ้ายเซตตัวป่าเนี่ยคือ เซตตัวคือไปต่อไปต่ออย่าเพิ่งเลี้ยวอะไรเซตตัวเซตตัวแบบนี้ไปต่อเซตตัวแปลว่าให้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 ไปต่อนะเซตตัวป่า
ครับ เซตตัวบ่า
เซตแปลว่าต่อไงเซตตัวไปต่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลี้ยวเซตตัวเซตตัวแบบนี้ไปต่อ อันนี้คำตอบคือมีป้อยมาหยาก้วยไปมีป้อยคือ ไฟเขียวไฟแดงเขาเรียกว่ามีป้อย ข้อเจ็ดเดินเดินประมาณห้านาทีอ่าแล้วหมอคุณต้องเดินประมาณห้านาทีนะ A งามนิดเล่างามนิดเล่าเช่าบ่า อ่า A บอกว่างามนิดเล่าเช่าบ่า B บอกว่าแบกล้วยป่า C บอกว่าเซตตัวป่าเอาข้อไหนห้านาที ประมาณห้านาที
งามนิด งามนิดเหล่าช่วยบ่า
เช่าเช่า
ละงามนิดเหล่าเชี่ยวบ่า
อ่างามนิดเล่าเช่าป่า เล่ากับเช่าในไอไอไออันเดียวกันนะเล่าเช่า เล่าคือประมาณเช่าคือเดินเดินประมาณห้านาทีงานมันนี่เล่าเช่าป่ะ
งามนิดเล่าเชี่ยวบ่า
อ่า เช่านี่แปลว่าเดินเล่าคือประมาณ เหมือนเหมือนคำว่าเต้าอะไรแบบนั้นเนี่ยเป็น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 ไอสระเดียวกันหมดเต้าเล่าเช่าอะไรแบบนี้
ครับ
งานมันนี่เล่าเช่าป่ะก็เดินประมาณห้านาทีถ้าเดินประมาณสิบนาทีจะพูดไงอ่ะ เดินประมาณสิบนาที
แสแสแสมนิดเล่าเชี่ยวบ่า
อ่าแซมนี่เล่าเช่าป่ะแซมนี่เล่าเช่าป่ะเช่านะไม่ใช่เช่านะถ้าคุณบอกคุณหมายว่าเช่าแปลว่ารถนะเช่า
เชี่ยวลานเชี่ยว
นะเหมือนเราบอกว่าเต้านั่นแหละเต้าเต้านี่ตื่มใช่ไหมอันนี้เป็นเช่า
ครับ เชี่ยว
อ่าเช่าแปลว่าเดินร้านเช่าคือเดิน ร้านเช่าแปลว่าเดินเดินเดินเท้าเปล่า อันนี้งามนี่เราเช่าป่าก็เดินประมาณห้านาทีถ้าแซมนี่เราเช่าป่าก็เดินประมาณสิบนาที จะซื้อตั๋วได้ที่ไหนอ่าเราไปซื้อตั๋วเครื่องบินตั๋วรถอะไรแบบเนี้ยซื้อตั๋วได้ที่ไหน อ่าเอบอกว่าเล็บมะแปมาเวยะมาแล บีบอกว่าโคมาบาซีบอกว่าตีมาบาอ่าข้อไหนคือซื้อตั๋วได้ที่ไหน
แลดมาดแบมาย่ามาแล
อ่าเล่มมาแปลว่าตัว เล่มมาเนี่ยคือ ticket นะนะแปลมาที่ไหนแปลมาแวซื้อที่ไหน
ตัว
อ่าซื้อตั๋วได้ที่ไหนก็เล่มมาแปลมาเวยะมาแลแปลมาเวยะมาแลคือซื้อได้ที่ไหนแปลมาเวยะมาแล โคมาบาคือที่โน้นตีมาบาก็ที่นี่ อ่าที่นี่เล่มมาในคนใหม่ต้องต้องจำมาเล่มมาเนี่ยตัวเครื่องบินตัวหนังตัวอะไรคือเล่มมาหมดเลยนะ
แลดมาด
แล้วก็อีกคำหนึ่งที่ลายเซ็นอ่ะลายเซ็นของเล่มมานะถ้าให้ลูกน้องเซ็นอ่ะ เล่มเนี่ยเล่มมาโทเล่มมาโทแปลว่า ให้แค่เขาเซ็นเนี่ยลงลายมือเนี่ยเขาเรียกว่าเล่มมาโทนะ เล่มมาโทแปลว่าลงลายมือให้เซ็นนั่นแหละ ว่าเล่มมาเนี่ยเขาความหมายมันเยอะ
แลดมาด
เล่มมา ซื้อตัวหนึ่งอ่าซื้อตัวหนึ่งที่ครับอ่าเราไปเราไปที่ไปที่เคาน์เตอร์แล้วหมอซื้อตัวหนึ่งที่หรือว่าหนึ่งใบนั่นแหละ လက်မှတ်ဝယ်မယ်လက်မှတ်ဝယ်မယ်ข้อ A บอกว่าလက်မှတ်ဝယ်မယ်ข้อ B บอกว่าလက်မှတ်တစ်စောင်ပေးပါလက်မှတ်တစ်စောင်ပေးပါข้อ C บอกว่าဒီမှာပါอ่าข้อไหนซื้อตั๋วหนึ่งที่หนึ่งหนึ่งใบ
และมาตและมาตสาวเป้บ่า
อ่าตะซองแปลว่าหนึ่งใบหนึ่งที่လက်မှတ်တစ်စောင်ပေးပါလက်မှတ်တစ်စောင်เนี่ยนะถ้าလက်မှတ်ဝယ်မယ်คือจะซื้อตัวอย่างเดียวถ้าဒီမှာပါที่นี่ที่นี่คำตอบก็คือလက်မှတ်တစ်စောင်ပေးပါတစ်စောင်แปลว่าอ่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองคำว่าสอนพม่าใช้
หนึ่งใบอ่ะ
ทั้งทั้งตัวตัวก็ใช้เสานะแล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์แบบนี้ก็ใช้เสานะหนังสือพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็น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 เล่มใช่ไหมเล่มกับพม่าก็ใช้เสาแต่ดินศาสตร์แต่สองกลายเป็นหนังสือหนังสือพิมพ์หนึ่งเล่มอ่าคำว่าเสาเนี่ยแต่สองเล่มมาแต่สองเบบาขอขอตัวหนึ่งที่ซื้อตัวหนึ่งที่และมาแต่สองเบบาอ่าแล้วก็คนขายคนขายบอกซื้อตัวออนไลน์ก็ได้ครับอ่าซื้อออนไลน์ก็มาซื้อตัวออนไลน์ก็ได้ออนไลน์มาแวโรยาแหละอ่าออนไลน์มาแวโรยาแหละ
เล่ม สาว
A บอกว่าออนไลน์มาแวโรยาแหละแต่ว่าพม่าจะว่าออนไลน์นะออนไลน์มาแวโรยาแหละ B အသွားတစ်ကြောင်းလက်မှတ်อ่าอันนี้อันนี้คำศัพท์ไอ้เพิ่มไปสุดท้ายเนี่ยအသွားတစ်ကြောင်းလက်မှတ်กับအသွားအပြန်လက်မှတ်ข้อไหนว่าซื้อออนไลน์อ่ะ
ออนไลน์มาแวโลยาแด
อ่าเอาอะไรมาไว้ระยะแต่ว่า B กับ C เนี่ยผมเติมให้ให้คุณใหม่จำเป็นพิเศษว่าอ่าไปสมมติเราไปซื้อเที่ยวเดียวเขาเรียกว่าအသွားတစ်ကြောင်းလက်မှတ်ถ้าไปกลับเนี่ยအသွားအပြန်လက်မှတ်สมมติเราซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับอ่ะต้องเป็นအသွားအပြန်လက်မှတ်အသွားคือไปအပြန်คือกลับไงไอ้ข้อ C เนี่ยแปลว่าข้อ C แปลว่าตัวไปกลับนะအသွားအပြန်လက်မှတ်คือไปกลับถ้าအသွားอย่างเดียวก็ไปอย่างเดียวအသွားတစ်ကြောင်းလက်မှတ်นะအသွားอันนี้สมมติก็จะใช้กับไอ้เครื่องบินมากกว่าအသွားတစ်ကြောင်းလက်မှတ်ก็คือไปเที่ยวเดียวถ้าအသွားအပြန်คือไปกลับไปกลับอะไรแบบนี้